ສຸກຄວາມຈະເລີນ ຈົ່ງເກີດມີແດ່ທຸກທ່ານ ເອົາອັນຊະລີວັນທາເຄົາລົບນອບນ້ອມແດ່ຄຸນພະສີລັດຕະນະໄຕ ພາກັນຕັ້ງຈິດຕັ້ງໃຈຟັງພະລົດສາທຳມະເທດສະໜາເດີ້ ນະໂມຕັດສະພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ ນະໂມຕັດສະພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ ນະໂມຕັດສະ ທຸຍັນທຸນນິມິດຕັງ ອາວະມັງຄະລັນຈະໂຍຈາມານາໂປສະກຸນັສສະສະໂທ ปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะวินัสมินตุติ โพสาทาวรุลาสปุริสเจ้า ทั้งหลายฝูงปรารถนาหายังสุขสามประการมีนิรพานเป็นที่แล้วและมาใครจะผ่าแผ่ขับไล่โพยภัย ทั้งขอเข็นและจังให้ทั้งโลคาและพยาทั้งอุบาทและอนตายอันมีทั้งภายในและภายนอกขอขันธาสันดานกล่าวคือว่าราสภัยโจรภัยอัคคีภัย มรณะภัยและสัพพะความบ่เพึงพอใจต่างๆอันแทรกเข้ามาในระหว่างกล่าวคือว่าข้อปีข้อเดือนข้อวันใดข้อยามกับทั้งเทวราบันดลให้เห็นนิมิตเหตุให้ต่างๆในระหว่างเฮือนซานเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องนุ่งห่มนานาทั้งสัตว์สางัวควายของเลี้ยงผิดสังเกตให้เป็นอุบัติเหตุแด่ปุพพานิมิตอันบดี เป็นสิ่งกัลลาคีนีอภิมิโทษแท้ฟุ้งเท่าแก่พ่อแม่และลุงตากับทั้งญาติกาวงศาพี่น้องเห็นความเดียวพร้อมพร้อมนึกเหนียวน้อมเอาอย่างคุณพระสัพพัญญูองค์ประเสริฐพระธรรมะอันล้ำเลิศสิบประการพระอริยสงฆ์ผู้เบิกบานสีคู่กับทั้งหมู่พระสมมติทรงตนทารงศีลอันบริสุทธิ์ใสสะอาด อันเป็นพระรัตนตรัยแก้วอาทั้งสามมีเตสะอานุภาพงามหลายเดือแด่จงมาเป็นที่เพิ่งผาแผ่ฝูงหมู่โพยภัยกำจัดข้อเข็นจังให้ นิมิตทั้งหลายอันได้เห็นเดียวได้ยินเดียวนั้นให้เสียงสูญไปจึงได้นิมนต์พระสังฆเจ้ามาสวดพระพุทธมนต์เพื่อระงับ กำจัดนิมิตอันบริละนั้นให้เสียงสวนไปสมลังคาถาอันเป็นวิยาจากรภาสิทธิวายันทวนนิมิตตังอาวมังคลังลังนี้เป็นเข้า ยันทวนนิมิตตังจะอันวันนี้มิตรอันสหายอันใดอันหนึ่งก็ดียังอาวมังคลันจะอันว่าสิ่งบ่เป็นมงคลอันใดอันหนึ่งก็ดีสัตโทอันว่าเสียงแห่งนกอันบ่ถึกเนื้อเพิ่นใจอันใดอันหนึ่งก็ดี ปาปะเขาอันว่าบาปขอเข็นเหตุหายอันใดอันหนึ่งก็ดีทูสู่เป็นนังอันว่าความฝันอันชั่วหายที่บ่พึงพอใจ เวนัสมินตัวก็จงพลันเสียงสูญไปด้วยอานุภาพคุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้านั้นเถินนิมิตอันชั่วหายนั้นได้แก่สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาจำเพาะต่อหน้าเป็นต้นว่าคล้องกองละข้างลังขึ้นเองแองนำหมอหนึ่งห้องแมงมุมตึงทองหนูห้องในเฮือนพิษธรรมราไก่สีขามาออกลูกทั้งเฮือนเลือดตกนกตายต่อหนากิ่งไม้หักลงมางัวควายถือกวางเกือกสีเฮือนห้องหลอกขับตาสะเม็นเห็นงูทำทานกังเว้นขึ้นเฮือนขี้ไข่ขางขี้แมงวันขี้ใส่เครื่องนุ่งห่มฟ้าพาหน้าได้สายขาเฮือนนี้มิตรเหล่านี้เป็นนี้มิตรอันสหายแท้สุอันนันแดเสียงที่บ่ชอบใจนั้นได้แก่เสียงนกกูหกนกเขาแมวนกขี้เทียและบางรัวเสียงพายดังกุกห้องกัวเคียงห้องอากอนทางข้างลมและข้างถึงเสียงลังอยู่ถึงอากาศเป็นเสียงบ่พอใจสักหยาดแท้ดีๆเหตุใดคนหัวพองสยองเกาใจสั่นหวั่นไหวไปมาบาปเคาะนั้นได้แก่เคาะปีเคาะเดือนเคาะวันได้เคาะยามกับทั้งพระสุขเขาพระเสาเสกพาราหูตองลักขณาตัวเพิงตัวเสวยสตาขาธาตุสวนเฮือนเขตควงจังให้ทั้งเจ้าพวมเจ้าที่เสิงเขตให้ให้แก่เจ้าของบ้านเรือนหวมกันแล้วได้ซื้อว่าบาปข้อนั้นแดงความฝันอันบริบ่เป็นที่เพึงพอใจนั้นได้แก่ฝันต่างๆคือฝันว่าได้อวดอ้างโหนโตฝันว่าได้ฟ้อนโหได้เต้นลำขับห้องฝันว่าได้เพศย่องเออวดกายาฝันว่ามาหิงสางัวควายส้นตกกกไม่ฝันว่าเขาจับไล่ผูกมัดใจโซและคือข้าฝันว่าแควรุดร้อนเสียไปฝันว่าได้ขี่อาสนัย และเกียนรถห้างฝันว่าดินต่างๆมีดินวาวขี่เรือบินแห่กันทินและบังไฟความฝันเหล่านี้เป็นความฝันอันสหายแท้ดีๆอุปาติเหตุให้สี่ประการนี้อันได้แก่นิมิตอันสหายหนึ่งเสียงนกที่บ่ชอบใจหนึ่งบาปข้อที่สหายหนึ่งได้ฝันหายต่างๆนานาสิ่งเหล่านี้ชื่อว่าอาปวามงคลเป็นของบริมิโทษแท้แก่ผู้ประสบเวียนได้รับโทษต่างๆนานามีความจิบหายวินาศสมบัติขาดจนไปทั้งงัวควายและสร้างมาทั้งตะกาได้ให้หน้าทั้งเฮือนสั้นได้เล่าเข่าล่างพองเกิดป่วยไข้ได้เจ็บหัว ทั้งผัวเมียและลูกเต้ากับทั้งพ่อแม่เฒ่าซ้ำผัดเล่าสูญเสียฝูงคนเคยเห็นหน้ามาแต่ปางก่อนจึงยานย้อนได้ตกใจคิดหาสิ่งป้องกันภัยทั้งสี่นี้บ่ให้มาถึงตนบางคนไปหาหมอมาเสียหลังสลอขอบวงสรวงเทวดา รวยวัตถุสิ่งของต่างๆเป็นต้นว่ามีข้าวลำข้าวแรงแกงสมและแกงหวานทุ่งสามเจ็ดสี่จอกเก้าห้องและเก้าหลักเก้าปักและเก้าสันล่างพองนั้นซ้ำไปไหวกกไม้ใหญ่แด่ผู้ดอยว่าเป็นที่เพิ่งของตนแต่ที่เพิ่งเหล่านี้บ่จัดว่าเป็นที่เพิ่งอันอุดมสมกัดพุทธประสิทธิ์ว่าปะหุเวสรนังยันติปัปพตานิอาจมาลุขาเจตนานิมนุสสาปยัสสาสิตาลังนี้เป็นเข้ามนุษสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลาย เมื่อภัยคุกคามเข้ามาถึงตนเดียวยอมเอาผู้ดอยป่าไม้ต้นไม้อารามและเจดีย์มาเป็นที่จังที่เพิ่งแต่ที่ตั้งที่เพิ่งได้ที่แท้จริงกันนั้นและแก่การน้อมนึกเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้ามาเป็นที่เพิ่งแล้วยอมสามารถกำจัดโพยภัยได้ห้ามเหตุให้สวยจังให้สวมลังเทศนาอันมีในพุทธประสิทธิ์วายโยจาพุทธัญจาธัมมัญจาสรนังคโตดังนี้เป็นเข้าผู้ใดได้เข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้ามาเป็นที่เพิ่งแล้วยอมพ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งปวงและความเสนียดจังไรทั้งหลาย ที่ไรเห็นแดวไรยินแดวนั้นสังเกิดมีในยาวเฮือนได้ให้หน้าเป็นต้นก็จะพินาศเสียงสุดไปด้วยอานุภาพคุณพระรัตนตรัยนั้นแท้แล้วขอไสยามงคลจงเกิดมีแก่ท่านเจ้าบ้านเจ้าเฮือนในที่นี้ทุกทนาเทินผู้ใดหับทุกขอจงอย่าได้มีทุกผู้มีภัยขอจงอย่าได้มีภัยผู้ตรงความโศกเศร้าเสียใจขออย่าได้มีความโศกเศร้าเสียใจเทินกับทั้งขอบอละอังเสินเทวราเจ้าทั้งหลายจงสมเสื่อนอนุโมทนานำบุญที่ท่านได้เฮ็ดแล้วด้วยเหตุเพียงเท่านี้เพื่อให้แล้วยังทรัพย์สมบัติทุกอย่างคือเครื่องคำมิ่งมงคลในยาวเฮือนที่นี้เป็นต้นรวยอำนาจที่พวกท่านให้ท่านหักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาได้ฟังพระโลสธรรมเทศนามาแล้วนั้นขอโมเทวราเจ้าผู้มาแล้วจงนำเอาอุบัติเหตุขอเข็นจังให้ความทุกข์โศกไม่มองใจกลับไปสู่วิมานอันเป็นที่อยู่ของท่านเทินและอีกประการหนึ่งพวกข้าขอวรอังเสินเอาพระพุทธเจ้าผู้มีพระกำลังกับเราพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลายจงมาหักษายังเจ้ามวลลาสทายาวเฮือนและสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยเตชะพระกำลังของพระพุทธเจ้าจงมาระงับห้ามเหตุให้ให้เสียงสูญไปในพระคาถาว่ามหากาลุณิโกนาโถหิตายสัพพปาดังนี้เป็นเขาขอพระพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลายอันประกอบไปด้ ยพระมหากรุณาบำเพ็ญบารมีสามสิบทัศได้เต็มแล้วเพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายจึงได้ตรัสรู้อันอุดมด้วยอำนาจความสัจธรรมขอไสยามงคลจงเกิดมีแก่ท่านเจ้าบ้านเจ้าเฮือนในที่นี้ทุกขณะเทินสัญญาณโตโพธิญาโมเลพระพุทธเจ้าผู้ทรงพระจนมันอยู่ที่เข้าไม่สีมหาโพธิ์เป็นผู้เลิศแล้วรวยความยินดีอยู่ถึงอภิเษกแทนแก้วแล้วจึงให้ความเจริญยินดีแก่พวกเศร้าสักกายราชว่าพระองค์ทรงสนามานอยู่เหนือปราสิตาบัลลังก์แทนแก้วอันเป็นสัญญามงคลเหนือใบบัวคือแผ่นปัตตภีที่เป็นประธานอันนี้แหละมีสันใดขอให้ท่านผู้เป็นเจ้าของบ้านเฮือนได้ญาติสามิตรโลหิตเจ้าทั้งหลายจงผ่าแผ่ฝูงหมู่อุบัติเหตุหายอย่าได้ให้ขาดข้างเหมือนดังพระเจ้ามังกิเลสในวันนั้นได้อันหนึ่งท่านทั้งหลายประพฤติสอบรวยกายวาจาใจในเวลาไหลเวลาหนึ่งสว่างเลิกดียามดีสว่างดีหุ่งเฮืองดีลักขณาดีคุดีขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ปราศจากทุกโศกโรคภัยกับทั้งอุปาทวะอันตรายขอจงให้ระงับรับหายไปด้วยอานุภาพคุณพระรัตนตรัยที่พวกท่านได้เคารพสักการะบูชามาทุกวันเวลาบ่ไร้ขาดจงประสบพบไปด้วยพรใส่สี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละขอจงเกิดมีแก่จามุลสัทธาจะปรารถนาอันใดอันสอบอันประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้ได้ลังคำมาคำปรารถนาเถินรัตนตยานุภาเวนัญญนอานุภาพคุณพระรัตนไตรแก้วสามประการตามที่ได้กล่าวมาแล้วจงมาพิทักษ์รักษายังเจ้ามวลราชธาและพุทธศาสนิกชนเจ้าทั้งหลายที่ได้มาร่วมฟังธรรมในมื้อนี้ขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาสมลังกล่าวมาแล้วแต่หนดังนี้ที่ตั้งก็เสด็จบรบูรณ์สมควรเท่านี้ก่อนเด้อ